สวัสดีค่ะสกรระดับตำบลฟากห้วยเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดรับทั้งสามระดับ ดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเปิดโลกความรู้ไปด้วยกันกับสกรระดับตำบลฟากห้วย เริ่มแล้วนะคะวันนี้ คุณสมบัติผู้สมัคร เป็นบุคคลทั่วไปทั้งชายหญิงอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป ที่พลาดหรือขาดโอกาสทางการศึกษา มาเริ่มต้นใหม่กับเราได้ที่นี่ หลักฐานการสมัครมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สำเนาวุฒิการศึกษาเดิม สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาบัตรประชาชน สี่ รูปถ่ายหนึ่งนิ้วจำนวนสองรูป ห้า สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี หก สำเนาบัตรประชาชนพ่อ แม่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สนใจสมัครได้ด้วยตนเองหรือติดต่อสอบถามครูเชษฐ์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สาม สอง เก้า ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ โอกาสดีๆรอคุณอยู่ การศึกษาไม่มีคำว่าสาย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ รู้ไว้ใช่ว่า ใส่บ่าแบกหาม